สวัสดีค่ะทุกท่าน เหนื่อยจังค่ะทุกคน ไปช้อนแหนมาเนาะ กลับมา นี่กินไปลูกแล้ว กำลังจะกินใหม่ <laughs> หวีละสิบสองบาททุกคน ถูกมาก หวานด้วย หวานมากเลย ย่าชอบกิน เอ่อ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะไปเอาทำแหนนะทุกคน ทำแหนให้ปลา ขอ ขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง อร่อยมาก หืม พอกินปุ๊บก็หิวน้ำปั๊บ วันวันหนึ่งก็ทำนู่นทำนี่จนก็หมดเวลาไปวันๆนะคะ เครื่องนู้นจอดให้ลุงแขกแล้วก็วิ่งไป ไปตักแหน หลายกิโลเหมือนกันค่ะ เพิ่งกลับมาถึงนั่งหย่อนก้นนี่แหละ ไปค่ะทุกคนอย่าเสียเวลาไปเอา เออเขาเรียกอะไรนะ ไปเลี้ยงแหนกัน คือเขาบอกว่าให้เอาแบ่งเอาไปใส่ใส่กระมังเลี้ยงเนาะ พอดีย่าก็มีไอ้กระบะที่ผสมปูนอะซื้อมาตอนที่ทำบ้านเนาะ ก็เลยเอามาลองดูว่าทำอย่างนี้มันใช่ไหม ย่าก็ทำเอาไว้งั้นเนาะ เดี๋ยวไปถามผู้รู้อีกทีนึง ตอนนี้ก็ทำไว้ก่อน ไปค่ะ ไปดูกันว่า ว่าย่าจะทำยังไงเนาะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน ก็หางานทำก่อนนะคะ เดี๋ยวจะว่าง ว่างก็จะคิดไปเรื่อยต่างๆนานา เรากลัวเราจะคิดไปเรื่อย เอออันนี้ก็เป็นขี้วัวนะทุกคน ขี้วัวผสมน้ำ เดี๋ยวหมวยก็ร้องยี่แม่เหม็นอะไรอ่ะ อืม อันนี้ก็ น่าจะแค่นี้พอนะ นี่เยอะนะเนี่ยทุกคน นี่ มีสาหร่ายด้วย อืม เพราะว่า ลองเลี้ยงดูนะคะเผื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเก็บบ่อยๆ เมื่อกี้ไปตักมาถังนึงเนี่ย เดี๋ยวก็ทีนี้ก็ที่เหลือจะเอา ไปให้ปลา หมดเลยในบ่อไม่เหลือเลยอ่ะ เราก็มัวทำนู่นทำนี่หันไปอีกทีแหนไม่มี ให้ปลากิน ใส่น้ำเยอะมากน้อยแค่ไหนไม่รู้ ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ ทำก่อน เดี๋ยวถามทีหลัง <laughs> นโยบาย ถาม ถามเจ้าของนโยบายก่อนว่า ใส่น้ำแค่นี้พอไหม ต้องเติมน้ำอีกไหม แต่แหนน่ะย่าว่าเยอะแล้ว เดี๋ยวมันก็ขยายเนาะ เอาแล้วล่ะ เดี๋ยวน้ำก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เนี่ย ก็ทำมันไป มันจะได้ไม่ว่างงานเราอะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปให้ เอาแหนไปให้ปลากัน แหนที่เหลือ ไปค่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่าปลาเนี่ยมันก็แบ่งพรรคแบ่งพวกนะ ปลาเอามาพร้อมๆกันนะ ไอตัวเล็กๆก็ยังเล็กอยู่ก็มี ตัวเท่ากับตอนที่เอามาเลย ไอตัวไหนที่โตก็โตโต ต้องแยกต้องแบ่ง ไม่แบ่งก็เหมือนเขาจะ มาในถิ่นของไอตัวใหญ่ๆไม่ได้ ถ้าทางนี้เยอะกว่า อืม ทำไปแต่ละวัน นี่ ดูนี่ เหมือนจะเงียบๆนู่นไปดูทางนู้นทุกคน ทางนู้นน่ะตัวเล็ก มันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามากินทางนี้ ก็โอเคนะคะทุกคน ย่าก็มาให้ดูอะไรเพลินๆไปเรื่อย ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ <sighs> เหนื่อยค่ะทุกคน เพิ่งมาถึงก็รีบทำ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีมีโชคทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย